โอ้โห
พี่วิชาญพี่วิชาญจ๋าไหวไหมจ๊ะพี่ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่อยยังชั่วแล้วจ้ะ เดี๋ยวพี่กลับไปพักที่บ้าน ก็คงดีขึ้น
ถ้างั้นเดี๋ยวสีไปส่งนะจ๊ะพี่
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ทำอะไรกันอะ ทุเรศผู้หญิงอะไรยังไม่มียางอายมายืนกอดกับผู้ชายกลางร้านแบบนี้ได้ยังไง
นี่นางดอกเอื้อง จะด่าใครนะหัดดูก่อนไหมอย่ามาเพ้อเจ้อ
ก็เห็นอยู่ว่าทำอะไรกันอะ
เอาเป็นว่าพูดไปเนี่ยเองก็คงไม่เชื่อหรอกแต่ว่าคนเขารักกันเนี่ยจะกอดจะจูบตรงไหนก็ได้ไม่เห็นต้องอายเลย
โอ้ไม่ไม่จริงอาจารย์เราเอื้องเออโรคสีเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ
น่าเกลียดพูดออกมาได้ยังไงอะเป็นถึงลูกสาวผู้ใหญ่บ้านแต่ทำตัวไม่มีราคาข้าละขายขี้หน้าแทนพ่อแทนแม่เองจริงๆ
ข้าจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้าไม่เกี่ยวกับพ่อข้าเองไม่ต้องสารแหน่มาขายหน้าแทนหรอก
นางสีทำไม
พอเถอะพอพอดอกเอื้อง
พี่วิชาญนางสีมันด่าดอกเอื้องอะ
ดอกเอื้องจะกลับคนเดียวหรือว่าจะกลับกับพี่ ไป
พี่วิชาญ พี่วิชาญเดี๋ยวสิจ๊ะพี่วิชาญ
คนเขารักกันต่อให้เองให้ท่าพี่วิชาญเขายังไงเขาก็ไม่สนหรอก หรือว่าถ้าเป็นได้ก็คงเป็นได้แค่ดอกไม้ริมทางที่เขาแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่อยากหยิบขึ้นมาดมหรอก
นี่นางชวนชมปากเองเนี่ย
ตกใจหมดเลย
เป็นบ้าอะไรตียิ้มอยู่นั่นแหละ
เอ่ออ้วก็ ยิ้มให้น้องสียังไงล่ะจ๊ะ
นี่ไม่ต้องมากวนประสาทข้าตอนนี้ได้ไหม
กินนมเย็นๆจะได้ชื่นใจจะได้หายโมโหดีไหมจ๊ะ
เก็บไปกินเองเหอะ
ผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก
พี่วิชาญพี่ชอบนางสีมันเหรอถึงได้ไปยืนกอดกันกลางร้านแบบนั้นอะ
ดอกเอื้อง พี่เหนื่อย พี่อยากกลับไปพัก
พี่วิชาญพี่ไม่ต้องมาโยกโยเลยนะ ทำไมพี่ทำแบบนี้อะถ้าเกิดว่ารู้ไปถึงไหนอายเขาไปถึงนั่น พระเอกลิเกคนดังยืนพอดรักกับแม่ค้าขนมหวานปากตลาดกลางร้านกาแฟแบบเนี้ย หน้าขายหน้าอะ
ใครจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาเถอะ พี่ไม่ไหวแล้วพี่ไปก่อน
พี่วิชาญ พี่วิชาญ
อือหือ ดอกเอื้อง เอาของเดือนไหนออกมาเนี่ย
บ้าเหรอไม่ใช่ของข้าของพี่วิชานุ่น
ไม่น่าล่ะถึงรีบขนาดนั้น ดอกเอื้อง ข้าว่าตอนนี้นะเองต้องรีบทำคะแนนแล้วล่ะ ดูท่าทางนางสีมันจะรุกหนัก
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 นะยอมกันหน่อยได้ไหมเธอ